พูดอะ ก็
กสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุโขสุคนสุหมองสุบอด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรจนาสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมา ปิดกกซีดินพี่น้องฮักก็มาแต่หากกซีดินพี่น้องเอ้ย รายได้เล็กๆน้อยๆเนาะ
ใจดีปะลุง
มื้อละโลพี่น้องเอ้ย ได้อยู่มื้อละโลมื้อละสี่สิบบาทพี่น้อง
สบายดีปะลุง
พี่เอ็มก็บ่มาซอยแม่เพิ่นนั่งให้เขามาอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลยพี่น้อง ถ้าก็มาหอดใหม่ๆมันมาดเลยพี่น้องเลยได้บ่หลายพี่น้อง สองมือ <laughs> สองมือแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่านนี่ก็มื้อนี้อีกยังบ่ได้ พอเท่าใด บิดหางออกอีกพี่น้องเอ้ย
ฮะผมมาใส่ในกระตาตุน
บิดออกขาของแม่เด้อพี่น้อง บิดหางบิดเหือง
หักหน่อยหักใหญ่ออกเบิด
แม่นหาน้อยหาใหญ่ออกเบิดพี่เกมว่ะ ไปสองมือจนเหงาพี่น้องเอ้ย นอนกลางคืนป้าปวดหลังคานไปอยู่พี่น้องเอ้ยตามปุ่มไม้นะ
อีแม่เป็นไข่
จะเป็นไข้
อืม
<laughs> พี่เกมเป็นไข้ เศร้าหรอบ่
อืม เข้าแล้ว
บิ๊กเอ็มจะเป็นไข้เมื่อวานบิ๊กเอ็มไปนำแดดกระแดด เจ็บหัวกำมา มีไปกับบีบีมัน
แม่ยาบะหายกิน
เมื่อวานไปกับบาวีกับบิ๊กเอ็มก็ไม่ใหญ่เถาไม่ใหญ่เถาแล้วก็หาต่างหากเนาะ
อยู่บ้านเห็นอยู่บ้านหนูบ่เห็น
อยู่ป่ากับเห็นบ่
อยู่บ้านนี่นะบ่เห็น
หัวเพิ่นกับพี่น้องมีแต่หาก มีแต่เมากับเมาหากกับหาก มีแต่หัวซับ มันหก มันหกมันเหี่ย
เหาะรุ่นไปกัน
หอนร่น หอนแล้วมันนี้มันบ่ได้หอนอะไรมันแดด วัน วันนี้มันบ่ได้แดดเท่าใด
เอาเบิดแล้ว
ช่างเมื่อยจังหน่อยไปกู้เอาเด้อดำไป เครื่องอยู่หน้าเฮือนพุ่น เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ออกมาจากบ้านน้ำมู
แล้วก็มาตะวันละโมงจ้ะนะ ไปไปทางบันละโมง
ไปต่อดอกไผ่ให้มันใหญ่
ไปต่อดอกไฟไม่ใหญ่
อืม
อืม
ชื่อดอกไผ่
ไปต่อ
อืม เอาไว้ไปตลาดแล้วไปซื้อดอกไผ่
อืม หมุนเนาะมันหมุน มันหก มันหกหัวหน่อยหัวใหญ่ หัก
น้ำเกาะหัว
ห่วยก็เราหมุนเว้ย หมุนมันมันก็ก็
ยังเรือเลยตัก
ปิดปิดมืออื่นก็ไปหาอีกมาโฮมกันไว้เอาไปขายมัน
เอากันมืออื่นทำมือคุดต่อ
นะฮะก็จะไปคุณแม่บ่มือ
อืม
อืม ไปก็ไป
อีบีกันไปบอก
ไป
เนี่ยกันไป
ไป
ปลาถูก ไปหลายคนแท้ เหลือได้ไปสิบคน
ก็บอกแล้วก็สามสี่คนเท่านี้นะ
โอ้ยเหลือได้สามเกีย
สามสี่คนเท่านี้แหละมันจะเป็นสิบคนมาได้ทางใด
ห่วย ผู้จ้างของมีเห็นไหม
ว่าจะเขามาหาสาวลาวก็มันยังไม่ได้เขาพี่น้องเอ้ยเขาเมื่อเมื่อไหนกะ เมื่อนั้น
ให้เขานำได้ให้เมื่ออีกมื้อหนึ่ง ให้เขาไปเฮือน
อืมไปไป
คือกะคำพองนำ กระจอดรถไว้นะเพื่อนกะคำพอง
ไม่ใช่เลยต้นมันแต่พี่น้องเบิ่ง ก็มึงเอาไปเปิดแล้ว มื้อนี้นะใครแน่ก็หมู่บ้านเนาะพี่น้อง
น่ะเราพูดละโต๊ะนั่น
นี่บ่ เดี๋ยวต้นมันก็พี่น้อง
อืมอืมมาไปเขามายัง
บ่ได้ไปหาเนาะพี่น้องตั้งแต่รอบมันตะบิดกันเลย
แม่มาเขามา
หามัน แต่รอบตะบิดก็บ่ได้ไปแต่มันยังหลาย ไปก็จนหมูคุดแตกแตนแล่นมากเบิดเพื่อสิได้ไปกันเลย
เอ็ดมือปูวัน
หัวใหญ่หัวน้อย ก็หัวใหญ่แบบนี้เบิดก็ดีอยู่พี่น้อง
อ่ะ เจ้าซับได้หัวตัวฮบิด
ไปหาเฮ็ดก็บ่ได้ไป ค่าหากกซีดินพี่น้องเอ้ย
ข้าเฮานี่ เป็นข้าไผ่ดอก
ข้าก็ขุดกกซีดิน เช้าแล้วก็ไปหาตัดหญ้าให้งัวมาแล้วก็ไป ขุดกกซีดิน
ถูกที่ดิน ไปกับพี่ใหญ่
เฮ็ดฮอนบอนเบี้ยวก็ไปอยู่มื้อก่อน
บี้
ได้หน่อยหนึ่ง
เนี่ยเห็นดูไม่ใหญ่นะ
ใช่ไง
ไม่ใหญ่นั่นเห็นดู
ฮะ
เห็นอยู่ลาวนะไม่ใหญ่นะ
ใช่ไง
ไม่ใหญ่เท่านั้น
ก็ไปนำกันนี่แหละ
ไปพร้อมกันนี่เราไปถ่ายจูผูก แบบ ขาได้กินเขาคือนั่นแหละ ไข่จะทอดลายเช็ดเฮา ไอ้
ไข่ก็แพงพี่น้องก็อยู่ลาวไข่แพงแพง สามหน่วย
สี่พัน
ห้าพัน
ห้าพัน
สามหน่วยเกือบเก้าบาทละพี่น้อง
สามร้อยห้าเก้าบาทได้
ไข่กันเลย
ไอ้
สิได้เลิกกินไข่แล้วแหละบ่ได้กินแต่หึงเลยแต่ว่า
เอ้า มันหล่นลงแล้ว
หล่นลงบ่ร่วมไม่ใส่ถือบ่ถือว่าจ้ะ
เห็นมันหล่นลง
โพดว่าไข่แพงอีหยังก็แพงบัดเงินปัญหาบ่ได้เมื่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพวกหักน้อยนี่เขาบิดโบได้
ท้อกับหลายๆอย่างเลยแหละ
เขาบิดแต่แต่หักยาวพวกหักน้อยเขาบิดโบเป็น
คืออันนี้นะเขาเจ้ามาซื้อเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าลงเฟซ โลหนึ่งเกือบร้อยบาทพอได้พี่น้องเศร้าหาพันเขาเจ้าว่า
สองสิบพัน เท่าละสี่พัน
อันนี้เพิ่นเขาเจ้าซื้ออยู่ในบ้านเฮามีแต่โลหนึ่งสี่สิบบาท
อาตอบติดกันบักใหญ่
แต่ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าไปขายต่อโลเท่าใดดอกพี่น้องเอ้ย
หากใหญ่อดีหากใหญ่
ไปขายร้านค้าเขาเจ้า
จุดปึ้งจุดจุดปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ้ง แม่ผักพันบะพี
เป็นพี่จ้ะเอียมบ่คือแงนทะเลทะเลแท้เนาะพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องยังหลายได้พี่น้อง
โอ้ยตกลงอ่ะ ตุ๊ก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 เป๊ะเป๊ะ อะไรสิ
ถ่ายรูปหน้าปกพี่น้อง
เจ๊ลูกตาปูพี่น้อง ตาปู พี่น้อง แต่พี่ก็เห็นดู
อาหารเกิดแล้วอะนะ
นั่น
ร้านสาวกับร้านชายโอ้ยเขาเจ้าบ่ให้กินน้ำดอกว่าซั่น ร้านสาวกับร้านชายเขาเจ้าบ่ให้กินน้ำดอกว่าซั่นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิขอให้ว่ะ เว้ากับแม่ทลาพี่น้องเอ้ย เว้ากับเว้ากับแม่ทลา
เด็กจึงเอาไปขาย
พอดีแม่ แม่เฒ่าเปลี่ยน
แต่เป็นชิปจึงเอาไปขาย
แม่เฒ่าเปลี่ยนอันเพิ่นซื้ออันนั้นเนาะเพิ่นอยู่เมืองไทยเนาะเพิ่นซื้อไส้กรอกพี่น้อง ไส้กรอก อยู่เมืองลาวนี่แหละ
ใส่เอ็กซีใส่เอ็กโซ
ให้ลูกสาวเพิ่น บิ๊กอิมก็อยากบีบีก็อยาก แม่บ่ได้มัน แม่เพิ่นบ่ได้ซื้อเนาะ
บ่ได้ไปฉีดปากซอง
มันแพงพี่น้อง แพงสามสิบกว่าพัน
ได้ไปฉีดปากซอง
ร้อยกว่าบาท ไกลหัวซีดินกับพ่อพี่น้องเอ้ย
บ้านแต่โมมี
โอ้ก็ว่า
มีแต่ปากซอง
มีปักซองบ่
อืม มีสีสีแดงมันน่ะ
ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เสียมลาพาจากพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวรจนากับบิ๊กเอฟหน่อยเด้อพี่น้อง
จะจบคลิปแหละ จะจบคลิปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดีพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องบ๊ายบาย